อุ้ยเป็นไงล่ะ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  Z พันหน้าเอเลี่ยนเข้ามาใหม่เป็นไงล่ะรอจัดมีให้เลือกสี่คันนะครับผมนี่มาคันแรกเลยแล้วกันนะของพี่บิ๊กนะดำสามเทาเขียวหนึ่งคันแรกเลยนะครับทำส่วนลดให้คันละหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมสองแสนเก้าพันบาทคันนี้นะครับดาวสองหมื่นเก้าค่างวดอยู่ห้าพันสองรอจัดท่อคู่ทั้งสี่คันนะครับผมนี่ได้ของแต่งแบบว่าทุกคันนะครับไม่มีรถไหนรถเดิมเลยแต่งหล่อๆแบบซิ่งๆเลยนะคันที่สองมาต่อเลยท่อแต่งแวนแอนไฮสองแสนเก้าพันไม่ขายไปหนึ่งเก้าเก้าพอดาวเก้าพันค่างวดอยู่ห้าพันสาม มาคันที่สามเลยท่อ เอ อาร์ Austin Racing แท้คู่นะต้องมีห้าหมื่นคันนี้สองหนึ่งเก้าไปสองแสนเก้าพันพอดาวสองหมื่นหนึ่งค่างวดอยู่ห้าพันสอง แต่งเต็มนะครับผมมาคันที่สี่คันสุดท้าย Z พันสองหนึ่งเก้าไปสองแสนเก้าพันนะครับผมดาวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันค่างวดอยู่ห้าพันเอาง่ายๆเลยค่างวดอยู่ห้าพันเงินเดือนหมื่นห้านะครับผมออกได้แล้วนะครับผมและที่สำคัญฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยรีบมาดูรีบมาจับจองนะครับและและที่สำคัญอายุงานสามเดือนซื้อกับพี่บิ๊กได้แล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับ let's go.